สวยงามครับนะครับ หลังจากที่เทคอนกรีตเสร็จนะครับ เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ให้ทีมงานนะครับ แกะแบบนะครับ แกะแบบ footing นะครับพอแกะแบบออกแล้วนะครับ หน้าตาของ footing นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะให้ทีมช่างนะครับ เข้าแบบตอม่อนะครับ เข้าแบบเสาตอม่อแล้วก็เทคอนกรีตนะครับ แต่ว่าน้องพอแกะแบบเสร็จแล้วเนี่ย เอาสายยางเอาน้ำมาฉีดนะ ฉีดบ่ม footing อีกทีหนึ่งพอฉีดน้ำบ่ม footing เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาช่วยกันเข้าแบบ รู้ไหมเข้าแบบแล้วก็เทคอนกรีต วันนี้เสาตอม่อต้องจบนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะเอาแมคโครเข้ามากบ มาปรับระดับ อ่า เห็นไหมครับความสวยงามของฐานรากนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ที่จะจ้างผมไปสร้างนะครับ โครงสร้างฐานรากสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เหล็กแน่น ๆ เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เบอร์โทรอยู่หน้าโปรไฟล์ ขอบคุณครับ